เซ็นเตอร์ของเพลงあなたがいてくれたからก็คือ
ดนตรีไหม
จะมี sound ไหม
แทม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 
เจ้าของบ้านเหรอ <laughs> ใช่ก็เป็นเพลงบ้านแห่งหัวใจนะคะ ก็ดีใจมากๆเลย <laughs> ดีใจพูดไม่ถูก พูดไม่ออกเท่าไหร่ ก็ ตื่นเต้นมากๆที่จะ ได้ยืน center ก็แบบ <laughs> ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะ <laughs> พูดไม่ถูกแต่มันก็แบบ มันก็เป็นความรู้สึกหลายๆอย่างแบบตื่นเต้นแล้วก็มีกังวลนิดนึง แต่ก็จะทำให้เต็มที่จะไม่กังวลล่วงหน้านะคะ ก็ จะ ถ่ายทอดเพลงนี้ให้ทุกคนแล้วก็จะสื่อมันออกไปนะคะ เป็นเพลงที่ดีมากๆ ตอนแรกพี่นาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ความหมายแบบลึกซึ้งมาก แล้วก็พี่นาฟังแล้วร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วพอได้เนื้อไทยมาก็แบบ ไม่รอดค่ะ ตอนร้องเพลงก็ร้องไห้กัน เพราะว่าแบบเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ ใช่
เซ็นเตอร์ของเพลงあなたがいてくれたからก็คือ
แทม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 
มามิ้งค์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
คือจริงๆเราก็มีการประกาศภายในกันไปแล้ว แต่ว่าพอวันเนี้ยที่พี่ลีนาพูดถึงมันรู้สึกแบบมันตื่นเต้นบอกไม่ถูกอะ
คือแบบ public แล้วอะ
ก็
public แล้ว
ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เป็น center ก็แบบว่าอู้ดีใจมากๆก็ต้องขอบคุณพี่ลีนานะคะ ที่มอบโอกาสนี้ให้ค่ะ แล้วก็มอบหมาย center ในเพลงนี้ให้เราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ ใช่แล้วก็ส่วนความหมายของเพลงก็จะเหมือนพูดถึงความทรงจำความอบอุ่น ความรักที่ ตัวเรามีต่อแฟนคลับครอบครัวเพื่อนๆ แล้วก็ member ทุกคน แล้วก็จะบอกว่าเป็นเพลงที่ซึ้งมากๆเลยใช่ค่ะ
จริง
คือตอนเราซ้อมตอนเราร้องกันก็คือร้องไห้ด้วย
น้ำตาซึม
ใช่เป็นเพลงที่
นึกถึง
ใช่ emotional
จะร้องไห้ตลอด
เอ็กซ์ร้องไห้ตลอดทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้
ค่ะก็จะทำให้เต็มที่ขอบคุณค่ะ
บ้านพวกเราหลังใหญ่มากมีแต่ความรักให้ไงอ้อ ขอบคุณนะคะ ฝันดีนะคุณเจ้าของบ้าน ทุกคนเป็นเจ้าของบ้าน หลังนี้บ้านแห่งหัวใจ
あなたがいてくれたからどこまでも歩けたんだ。辛い時は。